มานะคะสำหรับครอบครัวขนาดกลางเล็กถึงกลางแล้วก็ไม่ได้อยากผ่อนแพง
อ่ากลาง อ่า อ่า
หรือบางคนที่ต้องการรถใหญ่รถพื้นที่ใช้สอยเยอะแต่ไม่ได้มีใครมีแค่คนเดียว
อ่า
ฉันขายของนะคะก็แนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับ
อ่า
Honda BR-V นะคะนี่มาดูด้านหน้ากันตัวนี้เป็น Honda BR-V นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทแล้วเป็นตัวท็อปด้วยถูกมาก
ตัวท็อปราคาไม่อืมอืมสุดยอด
ตัวนี้ได้เจ็ดที่นั่งใช่ ได้เจ็ดที่นั่งนะคะเป็นสีเทาสีเทาเนี่ยเป็นสีแบบ คลาสสิกคือแพทชอบมากๆเพราะว่ามันดูแลง่าย
อ๋อ
แล้วมันไม่เก่า นะคะแนะนำนะคะไฟหน้านะคะเขามาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์และไฟตัดหมอก เรื่อง บี อาร์ วี พี่รู้ไหมว่ามันขึ้นเขาได้
เฮ้ย
อ่า
มันเป็นรถจะขึ้นเขาแต่มันไม่ใช่โฟร์วีลซะหน่อย
มันขึ้นเขาได้เขาโค้งเขาคอไปมาหมดแล้ว
อ่า
ดูรีวิวมาพัดอยู่ในทีมนั้น
โอ้
เออเป็นไงเป็นไงแล้วรู้เพราะตอนแรกก็มีทำข้อมูลไว้อยากได้เผื่อพาแม่ไปซื้อของซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้นะคะที่เป็นตัวท็อปนะคะแม็กเขานะคะจะเป็นแม็กแบบ
ยอด อ่า อ่า
two-tone แบบนี้นะคะ
อ่า
ยางดียางใหม่เลย รถขนาดกระทัดรัดนะลูกค้า โอ้ยภายในเป็นเบาะหนัง ภายในเป็นเบาะหนังค่ะรถขนาดกระทัดรัดนะคะประหยัดน้ำมันนะคะเป็นเครื่องพันห้าแล้วก็เติม อี แปดห้า ได้ด้วย
ว้าว
ประหยัดน้ำมันนะคะแต่ว่าไปขึ้นเขาอย่าไปเติม อี แปดห้า นะเติมเก้าห้า
อ่า
นะจ๊ะ
อ่า
เติม อี แปดห้า ไม่ขึ้นนะคะอืดตัวท็อปนะคะมีจอมีกล้องหลังเป็น
อ๋อ
push start นะคะแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะคะ คันนี้ราคาอยู่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะผ่อนก็จะประมาณเดือนละ หกเจ็ดพัน เท่านั้นเอง
อืม
ได้ไปกันทั้งครอบครัวเลยนะคะรถใหม่สภาพดีความปลอดภัยดีเยี่ยม
ว้าว
เนี่ยใครไม่ชอบประตูไฟฟ้านะคะนี่แนะนำเน่เป็นไง
โอ้
กว้างเดี๋ยวให้เปิดด้านหลังให้ดูด้วย
กว้างแถมพับเบาะได้ด้วย
ใช่
ยอดจริง
นี่แล้วเบาะอ่ะพอพับลงไปแบบนี้ใช่ไหมมันสามารถยกขึ้นได้อีกนะ
อ๋อ
ใช่
โอ้
มันสามารถยกขึ้นได้อีก เนี่ยพับอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ก็ดึงอันเนี้ยยกขึ้นไปอีกอันนั้นก็เลื่อนไปพับเด้งขึ้นไปนะคะก็สำหรับใครที่
อ่า อ่า อ่า
ไม่ได้บรรจุคนแต่บรรจุของนะคะก็แนะนำเป็น
อ่า
บี อาร์ วีที่วางแก้วเอ่ยที่วางของเอ่ยนะคะ
เหมาะ อ่า
อุ้ยสวยอ่ะชอบ
เหมาะแก่การขนของขนคนได้สบายเลย
ใช่ ฟรีดาวได้อีกแล้วนี่ข้างหลังเป็นไงบอกเติม
อ่า
อี แปดห้า ได้เห็นไหมดีไซน์เขาสวยหรู เห็นไหมมีชุดแต่งตัวท็อปนะคะสำหรับคันนี้มีราวแหลก
อ่า
นะถ้าสมมติขนคนใช่ป่ะ
จ้ะ
เอาของไว้ข้างบนเลย
อ่า
ไว้บนราวแหลกเลยราวแหลกแข็งแรงติดทนมากับรถเพราะว่าตัวท็อปนะคะถ้าจะคนเอาคนไว้ข้างใน
อ่า
ฝนตกก็เอาคนเอาเอาทั้งคนแล้วก็ของเข้ามาไว้ได้อีก
จ้ะ
เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยมันเยอะมาก นี่เลยนี่เลยนี่เลย โอ้โห แล้วเบาะรถเอ่ยอะไรเอ่ยสภาพคือดีมาก
โอ้โห
ไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าสำหรับคันนี้พี่บิ๊กมาดูเบาะสวยมาก ดู
โอ้โห
กริบค่ะบอกแล้วว่ากริบนี่ บี อาร์ วี โอ้โหเลิศ มันเลิศ
เบาะสวยจริง โอ้โห
แกมันเลิศมากดู ภายในเนี่ยพี่ปกตินะถ้าเป็นรถที่แบบ ครอบครัวที่มันแบบใช้งานจริงจังจะมีเด็กใช่ปะ
อ่า มันต้องมีรอยขีดข่วน
มันต้องมีรอยมันต้องมีอะไรนี่ไม่มีเลยพี่ดูกริบมาก
อ่า อ่า
อ่าใครมีคำถามไหมถามได้นะเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
อ่า
นี่ด้านในไอ้ด้านหน้า
โอ้นานา
เป็นเป็นรถครอบครัวที่ไม่ได้เกิดจากการแยกชั้น
อ่า
หนูเคยเห็นรถที่มันแบบแยกชั้นอะ
แบบว่าเป็นโซนๆไป
โซนหน้านี่แบบ feel แบบคนขับรถเลยอะ
อ่า
มันนั้นไม่ได้สิมันต้องเป็นแบบ feel ครอบครัวไปด้วยกัน
อ่า
ข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนนะคะมีแอร์ราว
ว้าว
ไปแล้วนะคะสำหรับ Honda BR-V ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะจ๊ะ
อ่าขอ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 สำเนียงนิดนึง ไอ
Immobilizer เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อ่า
เป๊ะเวอร์